บรรยากาศน้ำท่วม น้ำทะลุขึ้นมาถึงห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็มืดมากคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศทางลงไปท่ามูลจ้ะ ผักเพิ่นก็งามงามปลูกไว้ น้ำท่วมสวนจ้ะน้ำท่วมสวน อืม บักพริกก็กำลังงาม เฮ้ย คือจะปลาหลายเนาะ บุญหลายลงไป จับปลามา บุญหลาย อืม เป็นตาสิดเบ็ดแท้ คือจะมีปลาหลายแหม อืม อืม บักฮุ่งเพิ่นคือปุ่มดีแท้ <laughs> หน่วยคือเจ้าของนี่บักฮุ่งก็ได้ อืม ปิ่มปิ่มปิ่มดีเนาะ บรรยากาศ หน้าบ้าน ของบ้านไปไสล่ะ อยู่ผู้เดียวมืดๆ โอ้ทางนี้เขาก็ซิดเบ็ดคือกัน เดี๋ยวต้องไปหาเบ็ดมาซิดกับเขา ดูบรรยากาศรอบๆ ปีที่แล้วมองที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้เนาะจ้ะนะ ท่วมจ้ะ ท่วมมิดหัวเลยจ้ะ มองที่ยืนอยู่หมองนี่คือท่วม ท่วมหัวเลย เพราะว่าอยู่ไกลแม่น้ำมูลเนาะจ้ะเนาะ นี่ท่วมเบิดจ้ะ บางละบ้านหลังนั้นกะ ขึ้นไปอยู่เทิงชั้นสอง พุ่น ท่วมเบิดจ้ะหมองนี่ บรรยากาศ บรรยากาศดีดีจ้ะ <laughs> เบิ่งเอาจักดีบ่ดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ตรงนี้เพิ่นก็น้ำคือกัน อื้อ ก็สิเบ็ด เอาเบ็ดมาวางไว้ ได้บ่ล่ะ เบิ่งก่อน อืม บ่ทันตอดเลย ปลาก็ฉลาดฉลาดเด้พี่น้อง สมัยนี้ กินเหยื่อก็ยากยาก น้ำทะลักเข้าไปในสวน เป็ดเพิ่นมักมัก เป็ดกาเล่นน้ำ เป็ดมักน้ำแต่ว่าคนบ่มักน้ำเด้อจ้ะ เป็นไปได้ก็บ่อยากให้ท่วมเนาะจ้ะเนาะ เดือดร้อนหลาย ขนของขึ้นขนของลง ภาวนาช่วยกันอย่าให้น้ำท่วมเนาะจ้ะปีนี้ จั่งจะบ่ได้เดือดร้อนเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ที่มอบให้กับช่องฟ้าสั่งมาชาแนลเนาะจ้ะเนาะ แถวนี้ท่วมเบิดจ้ะ บ่เหลือ ไม่เหลืออะไร คนต้องไปอยู่ชั้นสองเทิงบ้าน บุญหลาย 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 บรรยากาศ ยามมื้อแลงเนาะบ้านเราเนาะ ก็จะมีลมจักหน่อยเย็นเย็น ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want.